นักท่องเที่ยวหน้าวัดพระแก้ว ประตูทางออก วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะ ประตูทางเข้าวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากๆ
大姐，大姐，大姐。
以前的人来80年前过进来，日本人要说日本服装，中国人要说中国的服装。我这么5000多年，那么现在没有皇帝，你说我们是在1911年，中国就没有皇帝了。啊，你们都没有记得啊，这个我们等下到皇宫还要看。
一个月里面，还有画的那个佛。
莲花，莲花就是开头的国花。你看你们去郑王庙，不许那个郑王黎明一天他印，我们下去从地下，下来走左边，你用鞋子在那边。
วันนี้อากาศร้อนนิดหน่อย
他是我没有。
想单独照的就跟我过来，不想站的就坐着。
可以拉窗还是平开窗啊？
不是树底下那个。
ทางออกไปพระบรมมหาราชวัง เราจะออกที่ประตูนี้นะคะ
One way out, go to the Grand Palace. No The Grand Palace. No return. 单行出口，通往大。
64、74、84都住过，80往这边。
บริเวณตรงนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ผ้า ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ข้างในก็มีผ้าไทยนะคะ เข้าไปดูได้ และแล้วก็ถึงประตูทางออก ข้างหน้าเราตรงโน้นก็เป็นรถไปดูโขนนะคะ ดูฟรีค่ะสำหรับนักท่องเที่ยว ส่วนคนไทย 100 บาท นักท่องเที่ยวก็ใช้ตั๋วที่เข้าชมวัดพระแก้วนะคะ